ครับผมพัชเพจ KP Katana นะครับ วันนี้พัชจะมารีวิวกุนโตะให้ดูกันนะฮะ นี่นะครับผม นะฮะให้ดู fitting กัน นะฮะ fitting เป็นทองเหลืองรมดำนะครับ นี่ นะฮะ มีพู่ด้วยนะครับผม นะฮะ แล้วก็มาดูใบดาบกัน ใบดาบเนี่ย เป็น 1060 ไม่มีฮาร์มอนนะครับ เล่มนี้คือลูกค้าสั่งขึ้นมา เราก็เลยทำให้ นะครับผม นะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ นะครับผม สวยงามเข้ากัน นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจงานสั่งทำหรืออยากรู้ราคาสอบถามก็ สามารถ inbox เข้ามาถามเราได้นะครับ พัดแอดมินเพจยินดีตอบครับผม นะครับ วันนี้พัดก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ